สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก และไอเทมวันนี้นะคะ เป็นไอเทมที่ทุกคนหาอยู่แน่นอน และลังเลว่าจะซื้อดีไหม นั่นก็คือ External Hard Drive นั่นเองค่ะ หรือว่า Hard Disk พกพานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็มี สอง ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือแบบ SSD นะคะ หรือว่าแบบจานหมุนธรรมดาธรรมดานั่นเอง และคำถามที่เจอบ่อยมากๆนะคะ แบบไหนดีแบบไหนคุ้มกว่า และราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะคะอะตอมพาไปเจาะลึกทั้งสองแบบกันเลยค่ะ และตัวแรกเลยค่ะ นี่คือ SanDisk Portable SSD นะคะหนึ่งเทราไบต์ตัวเล็กพกพาง่ายอย่างแน่นอนอะตอมได้มาในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และอีกตัวนะคะเป็น WD_BLACK P สิบ ค่ะ ตัวนี้สำหรับเกมมิ่งโดยเฉพาะเลย ความจุมาที่สองเทราไบต์นะคะ ตัวนี้นะคะได้มาจากงานคอมมาร์ทค่ะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง และวันนี้นะคะอะตอมจะไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานความเร็วในการโหลดนะคะ ความทนทานและการรับประกันนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ unbox เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มที่ SanDisk กันก่อนเลยค่ะสำหรับ SanDisk นะทุกคนสังเกตตรงนี้ ขนาดของเขานะคะ ประมาณเท่าฝ่ามือเองค่ะทุกคน หรือเทียบเท่าบัตรเครดิตก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้ได้มาหนึ่งเทราไบต์เลยนะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานคาเฟ่นะคะ เราพกตัวนี้ไปก็คือไม่หนักอย่างแน่นอน เพราะลองชั่งดูแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นค่ะ พกพาง่ายนะคะ ใส่กระเป๋าไปทำงานได้เลยค่ะทุกคนมาดูที่สายเขากันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี เอ นะคะ แล้วก็ได้ ยู เอส บี ซี มา ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อของเขานะคะ ก็จะเป็น ยู เอส บี ซี แบบนี้เราเสียบปุ๊บ แล้วก็ต่อเข้าคอมได้เลยค่ะ มาดูที่ WD_BLACK กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ WD_BLACK ตัวนี้นะคะ สีสันน่ารักมาก วันนี้อะตอมเลือกมาเป็นสีชมพูค่ะทุกคน สำหรับการพกพาก็ถือว่าพกได้นะคะ แต่น้ำหนักตัวเครื่องอาจจะเยอะกว่าตัว SanDisk นิดนึง ตัวนี้อะตอมชั่งดูนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัมค่ะทุกคน ซึ่งดีไซน์เขาออกแบบมาได้ดีเลยนะคะ สวยมาก แต่การพกพาอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เขาเป็นจานหมุนอยู่ข้างใน และการทำตกอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังมากขึ้นค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะมีสายมาให้ด้วยค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็นไมโคร B และตัวเครื่องก็จะมีช่องการเชื่อมต่ออยู่ด้านนี้เลยค่ะทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ค่ะ เราสามารถเสียบแล้วก็เชื่อมต่อในการทำงานหรือโหลดเกมได้เลยค่ะทุกคน มาเริ่มที่เรื่องประสิทธิภาพและความเร็วการโอนถ่ายข้อมูลของทั้งสองตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ SSD เนี่ยจะโอนถ่ายได้เร็วกว่า Hard Disk แบบจานหมุนนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ SanDisk Portable SSD หนึ่ง เทราไบต์ สำหรับจุดเด่นตัวนี้นะคะ เป็น External SSD นั่นเอง ซึ่งตัวนี้หน่วยความจำเขาเป็นแบบแฟลชนั่นเอง หรือว่าเรียกว่า NAND Flash นะคะทุกคน มีความเร็วในการอ่านเขียนแบบต่อเนื่องนะคะ และมีความเร็วมากในการจัดเก็บข้อมูลของเขาค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะไม่มีชิ้นส่วนไหนที่เคลื่อนไหวท่านในเลย ทำให้ตัวนี้นะคะ สามารถจัดเก็บข้อมูลได้รวดเร็วและใช้งานได้เร็วมากเลยค่ะ มาดูสเปคตัวนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นประเภท External SSD ค่ะ ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ ความเร็วในการอ่านนะคะ สูงสุด แปดร้อย เมกะไบต์ต่อวิเลยค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สาม สามจุดสอง Gen สอง นะคะ จุดเด่นตัวนี้คือเร็ว แรง พกพาง่าย ทนทานต่อการตกด้วยค่ะ มาถึงตัวนี้กันบ้างค่ะ WD_BLACK นะคะ ตัวนี้ได้มาสองเทราไบต์เลย ตัวนี้นะคะเป็น External Hard Disk Drive นะคะ แบบจานหมุน ถ้าเข้าใจง่ายๆนะคะ ตัวนี้จะมีจานหมุนเหมือนแผ่นเสียงด้านในเลยค่ะ การใช้งานก็เลยจะช้ากว่า SSD นะคะ มาดูสเปคกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น External Hard Disk Drive นั่นเองค่ะ ความจุสองเทราไบต์ ความเร็วในการอ่านข้อมูลนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะไบต์ต่อวิค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ค่ะ จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือความจุเยอะคุ้มค่านะคะ เหมาะสำหรับการเก็บเกมค่ะทุกคนสำหรับ WD_BLACK ตัวนี้นะคะ เขาปรับแต่งมาให้เหมาะกับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็น Hard Disk Drive นะคะ แต่ก็ปรับแต่งนะคะ ความเร็วให้มีมากกว่า Hard Disk ปกติ ซึ่ง Hard Disk ปกตินะคะ จะอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวิค่ะ แต่ตัวนี้ได้ถึง หกร้อยยี่สิบห้า เมกะไบต์ต่อวิเลย ซึ่งการทดสอบการเขียนอ่านของเขานะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูกันด้วยค่ะ ทีนี้เรามาทดลองความเร็วของทั้งสองตัวกันเลยดีกว่าค่ะ อะตอมใช้โปรแกรม Crystal Disk Mark นะคะ ในการทดสอบเพื่อได้เห็นภาพชัดที่สุดค่ะ ตัวแรกเป็น SanDisk Portable SSD กันเลยค่ะ เชื่อมต่อกับ พี ซี นะคะสำหรับความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า เมกะไบต์ต่อวิ และความเร็วการเขียนอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม เมกะไบต์ต่อวิค่ะ มาดูที่การเชื่อมต่อผ่านโน้ตบุ๊กกันบ้างตัวนี้นะคะ จะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Gen สอง ค่ะ ความเร็วในการอ่านสูงสุด เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะไบต์ต่อวิ ความเร็วการเขียนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบห้า เมกะไบต์ต่อวิ ต่อมาเป็นการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กผ่านพอร์ต ยู เอส บี สี่ นะคะ ความเร็วในการอ่านสูงสุด เก้าร้อยยี่สิบสอง เมกะไบต์ต่อวิ และความเร็วการเขียนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ เมกะไบต์ต่อวินั่นเองค่ะ มาดูที่ WD_BLACK P สิบ กันบ้างนะคะ ใช้เชื่อมต่อกับ พี ซี ความเร็วการอ่านสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมกะไบต์ต่อวิ ความเร็วการเขียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมกะไบต์ต่อวินั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะ จากการทดสอบที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า SanDisk Portable SSD นะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับงานที่ต้องการความเร็วสูงนะคะ เช่นการตัดต่อ โฟร์ เค หรือไฟล์ใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บได้หมดเลย เพราะตัวนี้ค่อนข้างเร็วค่ะ มาที่ WD_BLACK กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับการเก็บข้อมูลทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าๆ ไฟล์เก่าๆ ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะ แต่อาจจะช้ากว่าตัว SSD นิดนึงค่ะทุกคน หรือจะเหมาะกับพวกโปรแกรมที่ไม่ต้องการความเร็วเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บได้ค่ะ มาถึงเรื่องพกพากันบ้างนะคะสำหรับตัว SSD เนี่ยต้องบอกเลยว่าพกพาง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็สะดวกกว่าต้องให้ตัว SSD เลย ขนาดเท่าบัตรเครดิตนะคะ แล้วสามารถพกไปไหนก็ได้ สะดวกต่อการใช้งานน้ำหนักเบาอีกด้วยค่ะ มาดูที่ ดับเบิลยู ดี นะคะ ตัวนี้อาจจะมีน้ำหนักมากกว่านิดนึง แต่ถามว่าพกพาได้ไหมพกพาได้อย่างแน่นอนค่ะมาถึงเรื่องความทนทานนะคะ ต้องให้ SSD เลยค่ะสำหรับการตกหล่นนะคะ ตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าสามารถตกหล่นได้ถึง สอง เมตรเลยค่ะทุกคน เพราะตัวนี้นะคะไม่มีชิ้นส่วนที่ขยับได้เลยค่ะด้านในนะคะ ก็เลยทนทานมากๆสำหรับฮาร์ดดิสก์นะคะ มีชิ้นส่วนภายในที่สามารถขยับได้ ถ้าเราทำตกบ่อยๆนะคะ ข้อมูลอาจจะเสียหายก็ได้ค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของการรับประกันนะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยรับประกัน สาม ปีทั้งคู่เลยค่ะ เราสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลย ถ้าทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าเลือกแบบไหนดีสำหรับอะตอมนะคะ ต้องแนะนำก่อนเลยว่าสำหรับ SSD เนี่ยตัวนี้นะคะสามารถเก็บข้อมูลเก็บไฟล์ได้ใหญ่แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดต่อแบบ โฟร์ เค อย่างนี้ก็ไหวค่ะทุกคนใช้เน้นเก็บไฟล์นะคะ แต่ต้องบอกว่าราคาอาจจะสูงกว่า Hard Disk Drive นิดหนึ่งนะคะ แต่เน้นในความเร็วต้องเป็น SSD เลยค่ะ มาพูดถึง Hard Disk จานหมุนกันค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ได้ความจุมาถึงสองเทราไบต์เลย ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถเก็บไฟล์งานเก่าๆได้ ไฟล์งานเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ ความเร็วอาจจะไม่เท่า SSD แต่ตัวนี้จะได้ความจุที่มากกว่าค่ะถ้าถามอะตอมนะคะว่าแบบไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะคะสำหรับอะตอมเนี่ยจะใช้ SSD เป็นส่วนหลักนะคะ เพราะว่าในการโหลดไฟล์งาน โฟร์ เค อ่ะเราก็ต้องตัดต่อไปด้วยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าการใช้ Hard Disk Drive นะคะอาจจะโหลดช้าเกินไปงานส่งไม่ทันค่ะทุกคนอะตอมก็เลยจะเลือก SSD ซะส่วนใหญ่นะคะสรุปเลยนะคะสำหรับราคา SanDisk Portable SSD ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน และอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น WD_BLACK P สิบ ตัวนี้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลือกซื้อ Hard Disk อยู่นะคะทุกคน และถ้าใครถูกใจตัวไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SanDisk หรือ ดับเบิลยู ดี เนี่ยอะตอมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ฝากช่องเสียบปลั๊กไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะกับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย